เปิดตำนานชายรักชายในประวัติศาสตร์จีนที่มาของสำนวนลูกท้อที่เหลือ เชื่อว่าหลายคนคงเคยได้ยินเรื่องราวของจักรพรรดิฮั่นอ้ายตี้แห่งราชวงศ์ฮั่นที่ตกหลุมรักชายหนุ่มธรรมดาคนหนึ่งนามว่าต่งเสียน จนยอมตัดแขนเสื้อตัวเองทิ้ง เพราะไม่อยากปลุกชายคนรักที่นอนทับแขนเสื้อตนอยู่ จึงกลายเป็นที่มาของสำนวนรักจนตัดแขนเสื้อ ซึ่งหมายถึงคนที่รักเพศเดียวกันในปัจจุบันนั่นเอง แต่วันนี้เรามีอีกหนึ่งเรื่องเล่าชายรักชายในตำนานของขุนนางจีนมาเล่าสู่กันฟัง ซึ่งเรื่องนี้เป็นที่มาของอีกหนึ่งสำนวนอย่าง ลูกท้อที่เหลือ ที่ก็มีความหมายว่าคนที่รักเพศเดียวกัน โดยเรื่องราวความรักนี้เกิดจากขุนนางชั้นสูงแซ่หลิง แห่งรัฐเว่ยในสมัยราชวงศ์โจวที่ดันไปตกหลุมรักชายหนุ่มรูปงามนามว่าหมีจื่อเสีย ตั้งแต่ครั้งแรกที่ได้พบ ครั้งหนึ่ง แม่ของหมีจื่อเสียล้มป่วย หมีจื่อเสียไม่รอช้า รีบควบรถม้าของกษัตริย์ออกไปหาแม่ของตน โดยไม่ได้รับอนุญาต โทษของการกระทำดังกล่าว คือต้องถูกตัดขาทิ้งสถานเดียว แต่เมื่อหมีจื่อเสียกลับมาถึง หลิงกลับไม่ลงโทษเขา เพราะความรักที่มีต่ออีกฝ่าย ทั้งยังชื่นชมความรัก ความกตัญญูที่หมีจื่อเสียมีต่อครอบครัวอีกด้วย ต่อมาวันหนึ่ง ขณะที่ทั้งสองกำลังเดินเล่นกันอยู่ในสวน หมีจื่อเสียได้เอื้อมมือไปเก็บลูกท้อ มากัดหนึ่งคำ ก่อนที่จะยื่นส่วนที่เหลือให้หลิง ซึ่งถ้าหากเป็นขุนนางชั้นสูงคนอื่นๆ พวกเขาคงรู้สึกเหมือนถูกเหยียดหยาม ที่คนธรรมดาคนหนึ่งยื่นของเหลือมาให้ แต่ไม่ใช่กับหลิง เพราะเขามองว่าลูกท้อที่เหลือเปรียบเสมือนความรักที่อีกฝ่ายมอบให้เขา หลิงกล่าวยกย่องหมีจื่อเสีย พร้อมความสุขที่ปกปิดไว้ไม่อยู่ว่าข้าสัมผัสได้ถึงความรักและความจริงใจที่เจ้ามอบให้ข้า ลูกท้อหอมหวานเยี่ยงนี้ แต่เจ้ากลับมอบมันให้ข้า แทนที่เจ้าจะกินเองจนหมด ความรักของหลิงที่มีต่อหมีจื่อเสีย จึงกลายเป็นที่มาของสำนวน ลูกท้อที่เหลือ ที่ใช้เรียกชายรักชาย และคนที่รักเพศเดียวกันในปัจจุบันนั่นเอง